เรามาคุยกันเรื่องของหุ้นกลุ่มธนาคารนะคะ หุ้นกลุ่มธนาคารนะคะ จะเป็นกลุ่มแรกที่ประกาศงบ นะคะ ประกาศงบเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยเริ่มมีการเก็งกำไรหุ้นกลุ่มธนาคารตั้งแต่ก่อนปิดปีใหม่นะคะ ซึ่งหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยจะขึ้นกับ GDP นะคะ ถ้า GDP โตดีนะคะ ก็จะทำให้หุ้นกลุ่มธนาคารก็จะขึ้นนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องนิมนะคะ นิมก็คือส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยนะคะ คือถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยจะทำให้แกปเนี่ยคือต้นทุนของดอกเบี้ยกับไอ้ที่เราปล่อยที่ธนาคารปล่อยกู้เนี่ยมันสูงขึ้นนะคะ เป็นส่วนที่2นะคะ 3เรื่องของเงินปันผลนะคะ กลุ่มธนาคารเป็นกลุ่มที่เป็นเงินปันผลก็โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะมาเก็งกำไรในกลุ่มหุ้นปันผลนะคะ ตรงนี้นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มพวกทิสโก้นะคะ แต่เราก็ต้องดูผลประกอบการด้วยเพราะทิสโก้ไม่ใช่แบงก์อย่างเดียวนะคะ มันก็จะมีสินเชื่อด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ